โอเค ไปลุยกันเลย นี่บ้านอะไรเนี่ยทำไมบ้านหลังใหญ่จังเลยนะฮะ เป็นบ้านหลังสีม่วง แต่บ้านใหญ่มากนะครับ อุ้ยข้างในทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ บ้านหลังนี้มันเตี้ยไปหรือเปล่าที่เราจะเอาชีวิตรอดจากลาวาเนี่ย เราอาจจะต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าครับ บนหลังคาเนาะ แต่ว่าทางขึ้นอาจจะอยู่หลังบ้านนะ แต่ผมว่าเราไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำลาวามันพุ่งขึ้นมาแล้ว <laughs> เฮ้ย น่ากลัว มีคนยืนอยู่บนหน้าต่างด้วยนะฮะ ใช่ บนหน้าต่างอาจจะรอดนะ มีเพื่อนเรายืนอยู่ ขอยืนด้วยดิ รอดป่ะบนหน้าต่างอ่ะ ฮึบ ฮึบ ยืนด้วย ยืนด้วย เอ๊ะ <laughs> โอเค ขออยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ ต่อตัวต่อตัว อุ้ย อุ้ย เหมือนหน้าต่างจะไม่รอดอ๋ออ๋ออ๋อมันเหมือนอยู่บนหน้าต่างจะไม่รอด อ้าว รอดเฉย ผมลืมดูเวลาเว้ย ผมตื่นเต้นไปเอง สุดท้ายเรารอดเว้ย อะ